สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า อ่า วันนี้เราก็จะพามาดูในแนวทางหลักร้อยบนเนาะ หลักร้อยบนสำหรับอ่างวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เนาะ ก็ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยบนที่ เราเพิ่งจะเริ่มเก็บสถิติมาเนาะ แต่ว่าเราก็ลองทำมาแล้วทั้งหมด อ่า แปด งวดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าจะเข้าทั้งหมด แปด งวดหรือไม่ แล้วก็จะมีแนวทางหรือว่าสูตรยังไง อ่า ก็มาดูก่อนที่เราจะพาไปดูก็มาดูคำเตือนของทางช่อง อ่า ช่องนี้ อ่า เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อ่า สำหรับหลักร้อยบนของเราในสูตรนี้นะ ท่านผู้ชม ก็ตามสถิติที่เราเก็บมาแล้วก็เข้ามาทั้งหมด แปด งวดเนาะ ก็ยังไม่มีงวดไหนหลุด อ่า อย่างงวดล่าสุดที่ออก อ่า สี่สี่หก ก็เข้าไปที่เลขสี่ในหลักร้อยของเราเนาะ แล้วก็ อ่า สำหรับหลักร้อยบนของเราสูตรนี้ก็ อ่า จะมีทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ ห้า ตัว อ่า แต่ก็จะดูเยอะไปนิดนึง แต่ว่าเราก็จะมีเลขดับของเราเนาะ มาตัดให้เหลือน้อยลงเนาะ ก็อย่างงวดหนึ่งพฤศจิกาที่เราทำแล้วเลข อ่า เด่น ห้า ตัวหลักร้อยของเราก็เด่นอยู่ที่เลขเก้า เลขศูนย์ เลขสาม เลขหก แล้วก็เลขแปดเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อน ว่าจะได้เป็นเลขอะไรนะ อันนี้สูตรของเรา สูตรของเราสำหรับหลักร้อยบน อ่า สูตรก็จะมีว่าให้เอาหลักหน่วยบนบวกกับค่าคงที่สาม ได้เท่าไหร่ก็ไปบวกกับค่าคงที่อีกทีหนึ่งก็จะมีตั้งแต่เลขหนึ่ง อ่า เลขสาม สองครั้ง แล้วก็เลขสองอีกหนึ่งครั้ง อ่า เลขเด่นของเราก็จะได้ทั้งหมด ห้า ตัวเนาะ อ่า อย่างงวดล่าสุดของเรา อ่า หลักหน่วย หน่วยบนล่าสุดก็จะเป็น อ่า เลขหก ก็เอาเลขหกมาตั้ง หกไปบวกกับค่าคงที่สาม หกบวกสามได้เก้า เก้า บวกค่าคงที่หนึ่งก็ได้สิบก็เอาเฉพาะเลขตัวหลังก็คือเลขศูนย์ แล้วก็ศูนย์บวกค่าคงที่สามก็ได้สาม สามไปบวกค่าคงที่สามอีกทีก็ได้หก แล้วก็หกไปบวกค่าคงที่สองก็ได้แปด อ่าสรุปว่า เลขเด่นห้าตัวของเราในหลักร้อยก็ จะมีเลขเก้าเลขศูนย์เลขสามเลขหกแล้วก็เลขแปด ที่เราเขียนไว้ตรงนี้ ก็จะเป็นเลขเก้าศูนย์สามหกแปดเนาะสำหรับหลักร้อยของเรา แล้วก็เราก็จะเอา เลขดับหลักร้อยของทางช่องเราเนาะมาตัด ก็จะเป็นเลขพวกนี้เป็นดับสี่ตัว ดับสี่ตัว ซึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ ดับสี่ตัวของเรา ก็ดับไปที่เลขสี่เลขหก เลขเก้าแล้วก็เลขหนึ่ง สำหรับดับสี่ตัวหลักร้อยของเราก็ยังไม่มี งวดไหนหลุดเลยก็เข้ามาทั้งหมดแปดงวดเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเลขสี่ตัวนี้มาตัดในเลขเด่นร้อยของเราห้าตัวนี้ ตัวที่หนึ่งเลขสี่ อันนี้เราก็ตัดเบื้องต้นไปแล้วเลขสี่ก็ไม่มีเนาะ ตัวที่สองเลขหกเลขหกคือตัวนี้ก็ตัดไป ตัวที่สามคือเลขเก้าเราก็ตัดเก้าไป ตัวที่สี่คือเลขหนึ่งอ่าไม่มีเลขหนึ่งสรุปว่า เด่นหลักร้อยสามตัวของเราเนาะ เด่นหลักร้อยสามตัวของเราก็ เป็นเลขศูนย์เลขสามแล้วก็เลขแปด เดี๋ยวเราจะเขียนไว้ชุดตรงนี้เลยเดี๋ยวเอาไว้สรุปอีกทีหนึ่ง อ่ะ ศูนย์ สามแล้วก็แปด สำหรับงวด วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้เนาะ เด่น หลักร้อยที่ ตัดเลขดับออกแล้วก็เหลืออยู่สามตัวนี้อ่าก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่า เด่นหลักร้อยของเรา จะเข้าต่อเป็น งวดที่เก้าหรือไม่เนาะท่านผู้ชม อ่า ก็จากสถิติที่เราทำมาทั้งหมดก็เข้ามาทั้งหมดอ่า แปดงวด อ่าแต่ก็จะมีบางงวดท่านผู้ชม จะมีบางงวดที่ก็ไม่มี อ่า ไม่ติดเลขดับเลยก็มีได้หรือว่าบางงวดอาจจะติดเลขดับมากกว่าหนึ่งตัว ก็จะเหลือน้อยก็ถือว่า น่าจะเป็นความโชคดีของเราด้วยเนาะ ที่ตัดแล้วเหลือน้อยแล้วก็เข้าเนาะ อย่างงวดนี้ก็จะมีงวดนี้ที่ตัดดับแล้วก็จะเหลือแค่สองตัว ก็จะมีแค่เลขหนึ่งกับเลขแปด ก็ เข้าไปที่เลขแปดสำหรับหลักร้อยของเราเนาะ อย่างงวดอื่นมีไหมอ่าก็มีมีเข้าอยู่สองตัว มีติดดับอยู่สองตัวก็จะเหลือสามตัว งวดนี้ก็เข้าไปที่เลขสี่ เดี๋ยวเราก็ มาลุ้นกันในงวดนี้ ต้องบอกเลยว่ามาลุ้นกันเพราะว่าสูตรนี้เราก็เพิ่งลงให้ เป็น ครั้งแรกเนาะสำหรับสูตรหลักร้อยของเราในสูตรนี้ สุดท้ายนี้แล้วก็ต้อง ฝากท่านผู้ชมให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชม เพื่อเป็นการไม่พลาดในคลิปดีๆหรือว่า คลิปที่เราจะลงในช่องเรานี้เนาะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม ทั้งท่านผู้ชมเก่าและใหม่เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ